สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ ตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมา กับผมจำนงค์ ไชยมงคลสำหรับวันพุธ ที่ สิบสาม เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คงต้องหยิบยก คำพูดของคุณทักษิณชินวัตรเอามาพูดมาคุยกันถามว่าแรงไหม ก็ตอบว่า แรงนะครับถ้าสำหรับคนบางคนที่ รู้สึกรู้สาอะไรได้ ก็จะถือว่าแรงมากแต่สำหรับคนบางคนก็อาจจะบอกว่าเฉยๆเพราะมันชินซะแล้วถูกด่ามามากถูกว่ามามาก คือประเด็นที่คุณทักษิณออกมาพูด ผ่าน โทนี่แหละครับ นะบอกว่ายอมที่จะกราบสามปอ นะยอมกราบสามปอ ถามว่าทำไมต้องกราบสามปอ เนื่องจากคุณทักษิณชินวัตรนี่ออกมาบอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจะขออยู่อีกห้าปี นะก็คงจะกรณีที่ไปนครศรีธรรมราชเมื่อวันก่อน แล้วก็ไปบอกว่าจะขอเวลาอีกห้าปี จะพลิกโฉมประเทศใหม่ นะจะทุกอย่างจะดีขึ้นตามโครงสร้างใหม่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาวางไว้ หลายคนก็ออกมาพูดอยู่ก่อนแล้วนะครับว่าโครงสร้างที่ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าวางไว้มันคือโครงสร้างอะไร <laughs> อิฐหินปูนทรายหรือว่าโครงสร้างทุจริตคอร์รัปชัน หรือว่าโครงสร้างการปราบทุจริตคอร์รัปชัน หรือว่าโครงสร้างการใช้ระบบราชการนำทุกอย่างนะครับเขาเรียกว่าราชการรวมศูนย์ หรือเป็นโครงสร้างอะไร โครงสร้างการสืบทอดอำนาจ โครงสร้างให้พรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลต่อไปอะไรก็แล้วแต่นะหลายคนก็บอกว่านี่คือโครงสร้างประยุทธ์ต่างหากแต่ไม่ใช่โครงสร้างของประเทศ ที่ผ่านมาเป็นเวลาเจ็ดปีนะครับไม่เห็นโครงสร้างประเทศอะไรที่มันดีขึ้นจากการปฏิวัติรัฐประหารและสืบมาด้วยการ เลือกตั้ง คุณทักษิณชินวัตรก็เลยออกมาพูดเชิงแซว บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับที่คุณบอกว่า ถ้าอยู่เวลาอีกห้าปี นะจะได้เห็นโฉมใหม่ของประเทศ ตามความ คิดหรือว่าความสามารถของประยุทธ์จันทร์โอชา คุณทักษิณชินวัตรนะครับก็เลยบอกว่า ประเทศจะเสียโฉมมากกว่า <laughs> นี่น่าคิดนะ นะคือคุณบอกว่าจะโฉมใหม่ประเทศนี่นะ ประเทศมันเสียโฉมมากกว่า เหมือนศัลยกรรมอะนะครับมันขี้เหร่มากต้องศัลยกรรมให้มันสวยขึ้นแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาศัลยกรรมประเทศเนี่ยนะมีแต่ขี้เหร่ลงขี้เหร่ลง คุณทักษิณชินวัตรก็บอกว่าผมเนี่ยก็เป็นโรงเรียนนายร้อย นะเป็นรุ่นพี่ประยุทธ์ เป็นรุ่นน้องบิ๊กป้อม นะผมยอมที่จะกราบทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยแหละครับบอกว่าคุณออกไปเถอะ นะแต่ถ้อยคำที่ผมมองว่าแรงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความหมายนะครับก็คือใช้คำว่าเสียดายบ้านเมืองครับ ท่านทักษิณบอกว่าเสียดายบ้านเมืองอันนี้ผมแหมตรงใจผมกันนะ คือเสียดายบ้านเมืองจริงๆ ประเทศไทยกำลังจะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเยอะระบบราชการ นะประชาธิปไตยกินได้ หลังจากนั้นสนธิบุญยกรินก็ยึดอำนาจ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามาหลังจากนั้น ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยึดอำนาจอีก และประเทศก็ทรุด ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงบัดนี้เจอโควิดเข้าไปอีก แล้วก็ยังมาบอกว่าจะขอเวลาอยู่อีกห้าปี ซึ่งเขาไม่เชื่อนะครับถ้าอยู่ห้าปีแล้วจะอยู่แค่ห้าปีไม่เชื่อฮะ นะคือหวังจะอยู่ยาวถึงยี่สิบปีคำพูดที่บอกว่าเสียดายบ้านเมืองฮะ คือบ้านเมืองมันพัง นะท่านทักษิณชินวัตรจะบอกขอยกมือไหว้ละครับ และที่ คุณทักษิณชินวัตรพูดนี่นะครับคืออะไรไหม คือถ้าท่านอยู่ต่อไปเนี่ยบรรดาสามปอประยุทธ์เป็นหลักเนี่ยนะ บ้านเมืองมันจะเสียโฉมบ้านเมืองมันจะพังหนักกว่านี้ และท่านก็บอกว่าผมก็มีส่วนที่จะต้องรับบาปรับกรรมไปด้วย เพราะอะไร คุณทักษิณชินวัตรก็มีส่วนในการแต่งตั้งในการสนับสนุนบรรดาสามปอทั้งหมดนี่แหละครับ ประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็ใช่ จำไม่ผิด ประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ก็เอามาเป็นผบ.ทบ.แทนท่าน ชินวัตรอะนะครับ เออชัยสิทธิ์ชินวัตร นะเหลือปีสุดท้ายก็เอาป้อมมาเป็นผบ.ทบ.ใช่ไหมครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ไปเกาะโต๊ะยิ่งลักษณ์เนี่ยเขายังแซวเลย แหมทำไมไม่อ่อนหวานทำไมไม่อ่อนน้อมเหมือนสมัยมาเกาะโต๊ะขอตำแหน่งเลยอ่าใช่ไหมอันนี้ก็มีการแซวกันที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำพูดคำนี้ถ้าเทียบกับประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะรู้สึกอะไรบ้างหรือไม่คงจะยากนะครับเพราะประยุทธ์หนากว่า <laughs> ประยุทธ์หนากว่าเขาบอกว่าชินซะแล้ว นะคำพูดประเภทอย่างเนี้ย นะด่าอย่างนี้ประเภทอย่างเนี้ยเรื่องอะไรฉันจะไปอ่ะ อ่าฉันยึดอำนาจมาเรื่องอะไรฉันจะไปอันนี้ก็คงจะเป็นความคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ว่าผมผมอยากให้แต่ละคนเนี่ยนะครับ มองที่บ้านเมืองและประชาชนเป็นหลักครับ นะคงไม่ได้มองที่คำพูดหรอกครับ แต่มองที่บ้านเมืองเป็นหลักว่าวันนี้ประเทศไทย มันจะไปได้ขนาดไหนไปได้หรือไม่ที่บอกว่าเสียดายบ้านเมืองนี่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ประเทศไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าว ประชาชนคนไทยมีนิสัยใจคอที่ถ้าเทียบกับหลายๆประเทศในโลกนี้นะครับไม่ด้อยกว่าใครเลยนะครับเด่นด้วยซ้ำไป นะทรัพยากรทุกอย่างมีครบ นะเสียอย่างเดียวคือการปฏิวัติรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วก็เขียนใหม่เขียนแล้วก็ฉีกฉีกแล้วก็เขียน เป็นอำนาจนิยม เป็นกลุ่มระบบศักดินา อันนี้คือข้อเสียของประเทศไทยที่ทำให้เสียดายบ้านเมืองครับ เสียดายจริงๆนะครับ ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ และเห็นบอกว่านี่จะเปิดประเทศในต้นเดือนพฤศจิกาก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับต่อให้เปิดจริงเนี่ยหลายคนก็คืออยากให้เปิด แต่เขาเป็นห่วง เป็นห่วงเรื่องความพร้อมและวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีมากกว่า คือคนไม่มีจะกินใช่ทุกวันนี้นะครับลำบากเงินไม่มีทุกอย่างรู้หมดแต่เข้าใจเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้แก้ไม่เป็น นะปัญหาเศรษฐกิจเยอะแยะมากมายถาโถมเข้ามา ก็อยากให้รายได้เข้าประเทศเพราะรัฐบาลนี้ไม่สามารถที่จะหาเงินจากส่วนอื่นได้อยู่แล้ว นะครับก็หวังการท่องเที่ยวหวังการส่งออกก็ใช้สูตรนี้มา แต่พอท่องเที่ยวไม่ได้ก็ไม่มีรายรับที่จะเข้ามาโดยวิธีอื่น แม้กระทั่งน้ำมันแพงเห็นไหมหลายคนออกมาทักท้วงคุณไปเก็บภาษีน้ำมันทำไม ก็ลดไปสักพักไม่ได้หรือสักเดือนสองเดือนให้มันอยู่รอดไปก่อน ภาษีน้ำมันตั้งแต่สามสิบห้าบวกห้าเป็นสี่สิบมันเยอะไป แต่ว่ารัฐบาลนี้รัฐมนตรี รองนายกก็บอกว่าโอ้ยถ้าไม่เก็บภาษีน้ำมันแล้วจะรายได้มาจากไหนขาดเสียหายไปกี่แสนล้านเห็นไหมอันนี้คือการคิดที่มันคิดอย่างอื่นไม่เป็น ก็เลยกลายเป็นว่าจะเปิดประเทศ ปัญหาว่าความพร้อมในการเปิดประเทศนี่นะ ถ้าเราโควิดระบาดหนักขึ้นมาเกิดประชาชนล้มตายเยอะขึ้นไปอีก คนประยุทธ์จันทร์โอชาจะทำยังไง ก็ปิดประเทศอีกอย่างนั้นใช่ไหมปิดร้านอาหารอีกใช่ไหมปิดร้านค้าปิดเคอร์ฟิวประกาศพรกฉุกเฉินอีกอย่างนั้นใช่ไหม ก็จะเป็นวนเวียนหรือวังเวียนอยู่อย่างนี้ วนไปกับวนมาแล้วก็ทรุดลงไปเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นสอดคล้องด้วยคือเสียดายบ้านเมืองครับเสียดายจริงๆโอกาสบ้านเมืองผ่านไปเรื่อยๆนะครับ โลกเขาเดินแซงหน้าเวียดนามแม้กระทั่งกัมพูชาเองเดินจะแซงหน้าไทยอยู่แล้ว เขาเดินไปเรื่อยๆแต่ประเทศไทยเราจมจ่อมและถอยลงไปเรื่อยๆเสียดายบ้านเมืองจริงๆครับ โอกาสคนไทยนี่เสียโอกาสนี่ผ่านมาเจ็ดปีนะครับ ไม่ใช่เจ็ดปีถ้ารวมสนธิด้วยก็เท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมเกือบสิบปีอะ น่าไม่ใช่เกือบดิสิบปีเข้าไปแล้ว ใช่ไหม ฉะนั้นบ้านเมืองเราเนี่ยเสียดายจริงๆนะครับเสียดายว่าอนาคตของลูกหลานเราจะไปยังไง นะเขาจบแล้วเนี่ยเขาจะไปยังไงเมื่อสมัยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย สิงคโปร์มาเลเนี่ยกลัวไทยเลยครับ ต้องยอมรับนะครับอันนี้ต้องรับยอมรับความจริงกันเรื่องอื่นไม่ต้องคุยเรื่องลุงคุยเรื่องนี้เรื่องการเดินหน้าประเทศหรือการขับเคลื่อนประเทศเนี่ย เขากลัวเลยนะครับ เป็นเสือตัวใหญ่ในอาเซียนนะขณะนั้นแต่วันนี้แมวยังไม่เป็นเลยได้แค่หนู เขาไล่จับมาเพราะอะไรเพราะการปฏิวัติรัฐประหาร จึงบอกว่าเสียดายบ้านเมือง นะอยู่ต่อไปจะเสียโฉม ประเทศจะเสียโฉม คือโฉมยังทุกวันเนี้ยต่อให้มันทรุดขนาดนี้ก็ยัง โฉมพอไปวัดไปวากับเขาได้บ้าง นะแต่ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาครองเมืองอยู่ต่อไปขออีกห้าปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ โฉมประเทศอาจจะไม่เหลือเลย นะครับอาจจะไม่เหลืออะไรเลย กรณีแปดปี ตามรัฐธรรมนูญหกสิบก็เช่นเดียวกัน นะที่ เริ่มที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาพูดกันเรื่องแปดปีตามรัฐธรรมนูญบอกว่าคนจะเป็นนายกเนี่ยนะ จะต้องอยู่ไม่เกินแปดปี นะแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่มาตอนนี้ก็หกปีกว่าๆละ นะประมาณสิงหาปีหน้าเดี๋ยวจะครบแปดปีเขาไปถามวิษณุเครืองาม วิษณุก็บอกว่ายังไม่พูดถึงเวลาจะจะไปสะกิดเองว่าครบแปดปีแล้วมันหมายความว่าอย่างไร ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องกล้าที่จะประกาศออกมาว่าผมจะอยู่แค่แปดปีรวมปฏิวัติรัฐประหารหน้าบ้านเมืองจึงจะขยับได้นะครับ เพราะว่าประชาชนก็จะไม่มีความหวังว่าเอาละพอแปดปีเปลี่ยนตัวแน่ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มาแน่ ส่วนพรรคพลังประชารัฐจะหาใครมามีความรู้ความสามารถขนาดไหนก็ว่ากันไปพรรคการเมืองใดจะมีความรู้ความสามารถเอานายกคนไหนก็ว่ากันไปครับแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องไม่อยู่สืบทอดอำนาจ อย่างเงี้ยมันจะชัด แต่ไม่ใช่อึมครึมและยังไม่พอบอกว่าขออยู่อีกห้าปีนั่นก็แสดงว่าถ้าบอกว่าขออยู่อีกห้าปีก็หมายความว่าจะสู้ว่าผมเนี่ยรัฐธรรมนูญมันเกิด นะ มาภายหลังไม่เกี่ยวกับเป็นนายกสมัยปฏิวัติสมัยคสชผมไม่เกี่ยวจะต้องนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญหกสิบใช้ อ่าแปดปีต้องนับอย่างนั้นหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมนัยยะสำคัญสำคัญคือตอบอย่างนี้ นั่นก็หมายความว่าประเทศไทยมีโอกาสที่ประยุทธ์จะอยู่ห้าปีได้ถ้าประชาชนนะฮะถ้าประชาชนเนี่ยรู้ไม่ทัน ต้องยอมรับในการเลือกตั้งในคราวหน้านี่นะครับ ทั้งเงินทั้งอำนาจ ทุกอย่างอันนี้กู้มาแจก เห็นไหม เห็นบอกว่าจะแจกแท็กซี่จะแจกจักรยานยนต์คนละห้าพันอันนี้พูดมานานแล้วล่ะ ข่าวล่าสุดก็บอกยังจะแจกอยู่ นะคือแจกก็ดีครับแต่ว่าถ้าท่านเลือก ก็ได้แค่ห้าพันแล้วครับไปทำมาหากินได้ดีกว่านี้ถ้าเศรษฐกิจมันดีห้าพันไม่มีความหมายอะไรครับ นะเงินมาแจกมาก็รับ แต่ถ้าเลือกต่อก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับวันนี้เลยหยิบยกประเด็นนี่แหละครับประเทศเสียโฉม แรงนะครับ แต่ คนที่อยู่ในอำนาจมันหนากว่า <laughs> มันหนากว่าครับ นะแล้วก็บ้านเมืองวันนี้ วิกฤตหลายๆอย่างมันมักจะเกิดขึ้น นะครับจากอะไรรู้ไหม จากอำนาจที่มันสืบทอดอยู่ ล่าสุดปปช.ออกมาแถลงเห็นไหม คดีของปรีชาจันทร์โอชาพลเอกปรีชาจันทร์โอชา รอดจากปปช.เห็นไหมครับ รอดจากปปช.เหมือนประวิตรวงษ์สุวรรณเดี้ย ประวิตร แหวนแม่นาฬิกาเพื่อน ก็รอดจากปปช.ปรากฏว่ากรณีพลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับก็รอดปปช.อีกผมนี่ แหมจริงๆก็จะพูดตั้งนานแล้วแหละว่ารอดแน่เนี่ย กรณีปปช.กล่าวหาแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ ของ พลเอกปรีชาจันทร์โอชาลืมยื่นบ้านหลังใหญ่ กับทรัพย์สินภรรยา ลืมบ้านหลังใหญ่และทรัพย์สินภรรยา แต่ปปช.บอกว่าไม่มีเจตนาแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ เพ <laughs> ราะยังไม่รู้ อะไรครับ เมียจะไม่มีตังค์ใช้เลยเหรอครับถามแค่นี้แหละครับ เมียจะไม่มีบัญชีฝากเลยเหรอครับ ถึงขั้นลืมยื่นบัญชีทรัพย์สินของภรรยาเนี่ยกฎหมายก็เขียนชัด กฎหมายนี่มีตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะครับเรื่องปปช.เรื่องแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินน่ะ อันนี้มัน ปีหกสี่ตอนสมัยพลเอกปรีชาก็ย้อนไปเจ็ดปี โดยประมาณ แล้วจะไม่รู้เลยเหรอครับว่ากฎหมายปปช.เขาให้แสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ของภรรยาด้วยไม่รู้เลยเหรอครับปปช.เชื่อได้ยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ บ้านหลังใหญ่ลืม โอ้ยถ้ามันเป็นกระต๊อบอยู่กลางป่าเนี่ยผมก็จะไม่พูดสักคำหนึ่งนะ ไปปลูก นะไว้ในป่าเป็นกระต๊อบเล็กๆนะครับไม่เคยไปพักผมจะไม่พูดสักคำว่ามันลืมได้คนเรา นะงานมันเยอะๆแต่ว่าแม่จริงๆก็ไม่ลืมแล้วครับปลูกกระต๊อบไว้ผมยังจำได้สมัยผมเด็กๆนะ ผมเนี่ยไปกับคุณยาย ทางเหนือเขามีสวนเมี่ยง ต้นเมี่ยงเนี่ยเขาปลูกกัน นะเขาจะมีสวนเมี่ยง ผมเนี่ยจำได้เลยครับทุกวันยังนึกภาพออกเลยว่ายายไปปลูกกระต๊อบหลังเล็กๆอยู่ในป่านู่นครับ นะเวลาไปเก็บเมี่ยงก็จะได้ไปพัก ปีนึงก็ไปแค่ครั้งสองครั้งเต็มที่ครับ เมี่ยงเวลามันแตกยอดก็ไปเก็บดอกเก็บยอดมัน ก็ยังจำได้อยู่เลยครับแล้วพลเอกปรีชาจันทร์ลืมบ้านหลังใหญ่นะครับ ลืมบัญชีทรัพย์สินภรรยานะครับ แต่ปปช.บอกโอ้ยอย่างนี้ถือว่าไม่เจตนา อันนี้ก็ประชาชนก็คิดเอาเองครับ ผมต้องบอกองค์กรอิสระวันนี้นะครับ ถ้าตราบใด รัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจ องค์การการตรวจองค์กรการตรวจสอบต่างๆล้มเหลวอย่างเช่นสวอย่างเงี้ย เอาสวมาจากการลากตั้งอย่างเงี้ย นะทั้งทั้งที่เป็นองค์กรการตรวจสอบอย่างหนึ่งนะครับสวเนี่ยเป็นการถ่วงดุลทั้งราชการและการเมืองแต่ปรากฏว่าสวที่มาจากการเลือกตั้งมาจากประยุทธ์จันทร์โอชาหมดก็ถ่วงดุลอะไรไม่ได้ครับ นะ มีแต่สมดุล หรือไม่ก็เชียร์ดุล นะยกดุล แต่ให้ถ่วงดุลไม่มีครับ มันมันจึงเป็นปัญหาความล้มเหลวขององค์กรอิสระ ถ้าตราบใดบ้านเมืองยังสืบทอดอำนาจ นะครับรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมันเป็นปัญหาอย่างนี้ นะอันนี้แม่นะครับประชาชนเขาก็ จริงๆปปชนะก็เสื่อมศรัทธามาตั้งแต่นาฬิกาประวิตรแล้วล่ะตั้งแต่การแต่งตั้งแล้วนะครับ นะแต่พอมีผลออกมาอย่างนี้ลืมบ้านทั้งหลังยืมบัญชีภรรยา ยืมเงินฝากภรรยาซึ่งไม่ใช่น้อยนะครับไม่ใช่บาทสองบาทนะ <laughs> กี่ล้านแล้วครับ นะแต่ปปชบอกว่าโอ้อย่างนี้ถือว่าไม่เจตนานะครับ นะเพราะสระอากับสระอามันสอดคล้องกัน <laughs> ก็เลยลืมครับไม่ลืมหรอกนะฮะถือว่าลืม นะ ก็ถือว่าไม่มีความผิดปปชมีมติ ไม่ชี้มูล นะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มันจะต้องหยิบยกมาพูดกันในยุคที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยแต่ปาก นะครับแต่ความจริงไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยยังเป็นการสืบทอดอำนาจอยู่นะครับวันนี้ก็เลยหยิบยกสองเรื่องนี้แหละครับ ท่านทักษิณชินวัตรก็พูดแรงแต่คนหนากว่านี่มันหนากว่าคำพูด นะฮะแล้วก็องค์กรอิสระบ้านเมืองเราวันนี้ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้นะครับ ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ครับ แต่ก็ยังว่าละครับตราบใดที่การสืบทอดอำนาจยังอยู่อำนาจเผด็จการรัฐประหารยังครอบงำอยู่องค์กรอิสระล้มเหลวครับผมบอกได้เลยยังไงก็ล้มเหลวฮะไม่มีความหมายแล้วครับยุบเสียยังดีกว่าด้วยซ้ำไป ในมุมของผมนะครับส่วนท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรแล้วแต่ท่านนะครับครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่หยิบยกมาพูดกัน นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาแชร์ได้กรุณาแสดงความเห็นผ่านรายการตรงไปตรงมา ผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ